ครับจากการที่สื่อกีฬาของเวียดนามอย่าง On Sport ได้ออกมารายงานข่าวในเรื่องที่นายวัดจำเริญในฐานะตัวแทนการจัดกีฬาซีเกมของกัมพูชาได้ออกมาให้ข่าวว่ามีสี่ประเทศแล้วที่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ได้แก่เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซียในการประชุมสารสนเทศและสื่อสารซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม นายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการกีฬาแห่งชาติเพื่อการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ยืนยันว่าเราได้ก้าวย่างที่สำคัญไปแล้วเรียกได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์นั่นหมายความว่าเราได้รับการสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือสัญญาณเชิงบวกสำหรับอนาคตเราไม่คาดหวังบางประเทศเล็กๆซื้อลิขสิทธิ์แต่ถึงไม่ซื้อถ้าขออะไรเราก็พร้อมตอบด้วยไมตรีและเสมอภาคนั่นก็เป็นคำพูดของนายวัดจำเริญนะครับที่ได้แถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นซึ่งเป็นชาวเวียดนามและชาวกัมพูชาถึงประเด็นนี้นะครับโดยชาวเวียดนามท่านแรกเขาได้บอกไว้ว่านี่คือความสามารถในการแปลงให้เป็นปัญหาความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าจังหวัดหนึ่งของจีนถือว่าเล็กไม่แพ้ประเทศอื่นๆเห็นว่าประเทศไทยได้แบ่งดินแดนกัมพูชาให้กับเวียดนามด้วย <laughs> ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่ากัมพูชาในภาษาจีนคือเจียนปู่ไช่การออกเสียงเกาหลีหรือเวียดนามคือเจียนโผไทยกัมพูชาเป็นแค่ค่ายทหารจีน <laughs> หลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบนะครับบอกว่าโอกากก็เป็นชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับที่เข้ามาตอบความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าหากเวียดนามยังยึดเช่นนั้นเราก็พร้อมที่จะทำสงครามกับท่านคนเวียดนามสุคนเวียดนามส่วนมากแม้ว่าคุณจะกินสุนัขก็ตามเราต้องการที่จะทำสงครามกับเวียดนามที่พูดกับกัมพูชาเช่นนี้กัมพูชาต้องการสงครามความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านโดยเขาบอกไว้ว่าทำไมเวียดนามถึงตกลงความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับบอกว่าห้าวห้าวห้าวประเทศเล็กๆห้าวกับไทยความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับเขามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าต้องพูดถึงบรูไนและตีมอความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเวียดนามยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์แต่คงคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหมือนมหาสมุทรหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อนี่มันแค่กีฬาเพื่อสุขภาพความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่าเห็นได้ข่าวว่าขายให้เวียดนามถูกๆหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าก็จริงแต่ขายให้ วี ที วี Cap แล้วก็ วี ที วี ไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์แต่ยังมีอยู่เพราะเป็นหน่วยผลิตทีวีและภาพให้ซีเกมครั้งที่สามสิบ สิบสอง วี ที วี เนี่ยเขาให้กัมพูชาใช้เครือข่ายของเขานะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการถ่ายทอดนะครับส่วนผู้ดูแลในเรื่องของการจัดงานเนี่ยเป็นมาเลเซียนะครับซึ่งทางกัมพูชาเองก็อ้างว่าทางกลุ่มทุนของมาเลเซียเป็นคนกำหนดราคานะครับหลังจากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบนะครับก็บอกว่าเวียดนามซื้อมาแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่าชิงแชมป์บ่อหมู่บ้านไม่อยากเห็นกีฬาประจำบ่อหมู่บ้านไม่อยากเสียเงินซื้อลิขสิทธิ์ควรเอาเงินพวกนี้ไปเลี้ยงเด็กที่ยากไร้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าใช่การกุศลออนไลน์ได้กล่าวเช่นนั้นความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าซื้อในเวียดนามในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบและในประเทศไทยโดนไปต้องแปดร้อยเลยเลยซื้อไม่ได้ก็คือเป็นหน่วยเรียกเงินของเวียดนามนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยเขาเรียกหนึ่งร้อยห้าสิบพัน แปดแสนเขาเรียกแปดร้อยพันนะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าสิงคโปร์และตีมอร์ตะวันออกมีขนาดเล็กกว่ากัมพูชาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชายคนนี้ต้องหมายถึงตีมอร์ตะวันออก <laughs> ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขามาตอบความคิดเห็นเมื่อสักครู่นะครับเขาบอกว่าบรูไนด้วยท่านต่อไปที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับเป็นชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่าเงินพิเศษความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่า <laughs> ประเทศเล็กๆหมายถึงประเทศไทยเหรอหลังจากนั้นก็มีชาวไทยนะครับเข้าไปโพสต์รูปภาพบอกอ่าเป็นภาพที่แสดงแผนที่ของอาเซียนนะครับก็เหมือนประมาณแย้งว่าไทยไม่ได้เล็กนะอะไรประมาณนั้นนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่าถ้าเวียดนามซื้อเขาบอกว่ามันหมายถึงมิตรภาพของประเทศที่เสมอภาคกันจากในวันที่เราเคยสนับสนุนสงครามแต่มันไม่ใช่กับฉันฉันไม่ได้รักพวกเขามันไร้ความหมายหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกเลิกเถอะเลิกตอแหลได้แล้วมันสกปรกมากความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่าชาติเล็กๆประเทศไทยฟิลิปปินส์เผ็ดกว่ากินพริกคนซื้อก็ขมคนขายถ้าขายไม่ได้ก็ขายหน้าเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับและชาวกัมพูชาบางส่วนที่ได้พูดถึงการให้ข่าวของนายวัดจำเริญที่บอกว่าซีเกมครั้งนี้ขายลิขสิทธิ์ไปแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้านับรวมกัมพูชาด้วยซึ่งประกอบด้วยมาเลเซียเวียดนามสิงคโปร์และอินโดนีเซียนะครับและก็ยังได้กล่าวพาดพิงไปถึงประเทศอย่างไทยและฟิลิปปินส์ว่าเป็นชาติเล็กๆซึ่งชาวเวียดนามเขาเข้าใจแบบนั้นนะครับแต่นายวัดจำเริญนั้นไม่ได้พูดออกมาตรงๆเพียงแค่ใช้ว่าถ้าหากชาติเล็กๆมาขอความช่วยเหลือก็ยินดีที่จะเจรจาเขาพูดว่าอย่างนั้นนะครับก็ยังมีแค่ไทยกับฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้ที่เป็นประเทศที่คิดว่าน่าจะเจรจาส่วนประเทศอื่นๆไม่แน่ใจว่าเขาจะซื้อไหมส่วนชาวไทยทุกคนที่ติดตามข่าวนี้ก็ไม่อยากจะซื้อซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับทางรองประธานสมาพันธ์โอลิมปิกแห่งประเทศไทยท่านก็ได้ออกมาให้ข่าวไว้ว่าหน้าที่การตัดสินใจในการซื้อลิขสิทธิ์หรือหาเงินซื้อลิขสิทธิ์ตอนนี้คงไม่ใช่หน้าที่ของคณะกรรมการโอลิมปิกแล้วเพราะถ้าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการโอลิมปิกคณะกรรมการโอลิมปิกคงไม่ซื้อด้วยที่กสทช.
และกกทมีหนังสือมหาคณะกรรมการโอลิมปิกให้ช่วยเจรจาในการซื้อลิขสิทธิ์ให้แต่ทางท่านรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้บอกว่าทางคณะกรรมการโอลิมปิกได้ยกหน้าที่สิทธิ์ให้กับทาง True และทาง T-Sport ซึ่งทาง T-Sport เองได้กระจายไปให้กับ ที วี Pool ซึ่งเป็นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจห้าช่องก็ควรจะเป็นหน้าที่ของเอกชนที่จะไปเจรจาท่านรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยท่านก็พูดไว้ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงผมก็เชื่อว่าเอกชนเองก็คงจะไม่ซื้อไม่ควักเงินซื้อแน่นอนนะครับเพราะมูลค่าที่จะซื้อมันมากมันคงจะมากกว่ามูลค่าทางการตลาดที่จะได้มาเนื่องจากกระแสตอบรับของชาวไทยก็ไม่ดีมีทั้งกระแสแบนซีเกมกระแสไม่ดูและก็ยังมีกระแสที่จะแบนยาวไปถึงสปอนเซอร์ที่จะเข้ามา support ในการซื้อลิขสิทธิ์ในครั้งนี้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านชัยภักดิ์กันนะครับ
ผมจะเดินทางไปที่ไปที่กัมพูชานะครับวันที่ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดกลับมานะครับในพิธี พระทานไฟพระฤกษ์นะครับ เราก็จะบอกกับเขาตรงๆนะฮะว่า ราคามันมันมากเกินนะครับมันสูงเกิน แล้วก็ วันนี้ได้รับหนังสือจากการกีฬา ขอให้ทางโอลิมปิกได้เป็นคนดำเนินการซึ่ง มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เราไม่มีงบประมาณไปทำนะครับ มันก็เป็นคือ ทุกชาติเนี่ยโอลิมปิกแต่ละชาติเนี่ยก็จะมอบหมาย ให้ใครได้รับ ลิขสิทธิ์การถ่ายทอด เช่นเรามอบให้กับตอนนี้ True นะครับ แล้วก็ให้ T-Sport งั้นสองหน่วยงานเนี้ยก็ต้องเป็นคนเจรจากับคนที่เขาจะมาขาย ว่าอ้าวคุณจะซื้อกันยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็จะมีกี่ provider ของเราเนี่ยเข้าใจว่า T-Sport ไปเอาเอ่อ ที วี Pool มาด้วย ฉะนั้นมันก็จะประกอบด้วยสมมติ ที วี Pool ห้าช่อง ไอ้นี่อีกช่องหนึ่งก็เป็นหกช่อง บวกกับ True เป็นเจ็ดช่อง ก็ต้องไปว่ากันกับคนที่เขามาขาย คนที่มาขายเนี่ยปกติเนี่ยถามว่าคนมาขายมาจากไหน ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเป็นของสหพันธ์มนตรีซีเกม แต่ทุกครั้งที่มีซีเกมมาเนี่ยเราจะยกให้กับ ผลประโยชน์นะครับให้กับเจ้าภาพ งั้นเจ้าภาพก็เป็นคนรับผิดชอบเรื่องเรื่องเรื่องนี้ทุกครั้ง เขาก็จะมีเงินเหลือที่จะมารันซีเกม โอลิมปิกแต่ละชาติเนี่ยเมื่อมอบให้ไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของ ของคนที่เป็นคนถ่ายทอดอะต้องไปว่ากัน ตอนซีเกมที่ประเทศ เอ่อเวียดนาม แทบจะไม่ได้เก็บเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นมีโควิดนะครับ ก็ ปกติซีเกมแต่ละครั้งนี่ก็เก็บไม่น่าจะเกินสัก สามสี่ ล้านบาทอะไรเงี้ยนะครับของทุกชาตินะฮะ เราแบ่งกันเป็นสาม tier tier ใหญ่สุดก็คือ tier บน ก็ประกอบด้วยไทย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ตอนนี้มีฟิลิปปินส์มาอีกอัน เป็นห้าชาติเนี่ยจ่ายมากสุด tier สองก็จะลดลงลดหลั่นลงไป tier สามก็คือประเภทพวกตีมอร์ลาวพวกนี้นะครับ งั้นไอ้ตรงเนี้ย กัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยดันไปมอบ สิทธิ์ให้กับกลุ่ม ของคนมาจากมาเลเซีย มาเป็นคนมาหาเงิน โดยตั้งเป้าว่าจะให้เขาเท่าไหร่ นะครับ ก็เหมือนธุรกิจอย่างเงี้ยครับ เออผมก็ได้บอกเขาไปแล้วเตือนเขาไปแล้วกับวัดจำเริญว่าไม่มีใครซื้อหรอก แต่ได้ทราบมาภายในนะฮะว่าสิงคโปร์เขาซื้อห้าแสน ผมก็บอกโอ้ห้าแสนนี่ผมว่าแสนไทยแสนเหรียญไทยผมว่ามันก็มากแล้วนะครับทำไมจะเราไปให้เขาถึงห้าแสน ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยกับเขาเรื่องเรื่องนี้ด้วย นอกจากเรื่องที่ไปร่วมงานกับไฟพระฤกษ์นะครับก็ยังไม่รู้จะออกมายังไงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่โอลิมปิกแล้วมันเป็นหน้าที่ของ ของเอกชนนะครับซึ่งต้องไปว่ากันนะครับ ถ้าจะให้โอลิมปิกมารับผิดชอบเนี่ยผมว่าก็ไม่ต้องถ่ายทอด เพราะว่ามันมันไม่จำเป็นนะฮะถ้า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 เขาคิดขนาดนี้เนี่ยถ้าเราไป support ก็เท่ากับเราไปสนับสนุนสิ่งที่มัน มันไม่มีเหตุผลนะครับ เอ่อประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปีหน้าที่ปีอีกสองปีเนี่ย เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด ให้สบายใจได้เลยครับเพราะว่าโอลิมปิกไทยจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะวางมาตรฐานไว้เลยว่า เราจะเก็บครั้งละเท่าไหร่ นะฮะตอนนี้เราแก้ธรรมนูญ ต่อไปนี้เราจะวางมาตรฐานเลยว่าเจ้าภาพจะเก็บได้ไม่เกินเท่าไหร่ นะครับต่อประเทศในแต่ละ tier นะครับ ไม่ไม่ใช่ไปพูดแบบภาพภาพฝันน่ะ มาขายไทยหนึ่งล้านเหรียญ แล้วลดให้เหลือแปดแสนอย่างเงี้ย ผมว่ามันมันมันทุเรศอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้มันมีสื่อที่มาโดยโทรศัพท์อะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เปิดโอกาสให้เขาทำอย่างนี้ได้ เขาคิดว่าโอ้ถ้ามีโทรศัพท์อย่างนี้ก็คุณจะได้เงินมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้สื่ออย่างพวกเราเนี่ยครับทุกคนเนี่ย เราไม่มีปัญญาไปหาโฆษณาหรอกครับ นะครับที่จะมารองรับ ฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ ต้องพูดกันเยอะเลยนะในซีเกมแต่จากซีเกมประเทศไทยนะครับครั้งหน้าเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยจะผิดผิด must have หรือเปล่าครับ
ถ้าไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์ตอนนี้เขาเสนอแปดแสน ก็ถ้าคุณจะเอาสักสองแสนก็ต้องมาว่ากันว่าการกีฬาจะหาเงินจากไหนเพราะว่าการกีฬาเป็นเป็นสปอนเซอร์หลักนะก็อาจจะต้องไปแบ่งกับ True แล้วก็แบ่งกับ ที วี พู อะไรแบบนี้ครับ ก็อันนี้เป็นหน้าที่เอกชนแล้วฮะ เพราะว่าโอลิมปิกจะไม่ดีลเรื่องธุรกิจเลยฮะ แต่ว่าจะให้ช่วยอะไรก็บอกมาแต่ตอนนี้ผมจะพยายาม ทำนอกเหนือจากโอลิมปิกก็คือในฐานะที่เป็น เป็น ซี อี โอ ซีเกมนะครับผมก็จะไปพูดกับเขาว่าคุณเอาเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผลนะ นะครับว่าว่าจะเอาราคาอย่างนี้นะครับแล้วก็คนประเทศไทยเขาก็รับไม่ได้ผมก็จะบอกเขาตรงๆอย่างนี้ครับนะครับ จะพยายามเอาให้ดีที่สุดแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดผมก็จะมาเรียนให้ได้ทราบกันแล้วกันแต่มันไม่ใช่หน้าที่ผม เอ่อของของของไทยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยต้องถามกับท่านศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์ท่านรับผิดชอบเอ่อ Broadcasting Committee นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าที่ของของของท่านนะครับแต่ว่าเราก็พูดได้แค่เท่าที่เราจะพูดว่าเราจะมอบให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอลิมปิกได้ลงลงมติไปแล้วว่าเราให้กับ True แล้วก็ให้กับ T-Sport ส่วนตอนหลังผมไม่ได้ทราบว่า T-Sport เนี่ยมา จะพยายามให้กับ เอ่อ ทีวีปกติด้วยก็คือ ที วี Pool ครับ ก็ ครั้งนี้ก็คงสนุกครับเพราะว่ากีฬาก็เยอะแล้วก็เป็นกีฬาที่ตื่นเต้นนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ขอบขอบพระคุณครับ
ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องที่นายวัดจำเริญได้ออกมาให้ข่าวในเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องของเราที่เข้ามารับชมช่องของเราคลิปหน้ามีเรื่องราวดีๆมาให้ติดตามกันอีกแน่นอนการแปลทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับถ้าหากมีข้อความใดที่ผมแปลผิดไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ